สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แบบสวยๆนะคะ ดอกใหญ่น่ารักนะคะ แบบนี้เลย ตัวดอกนะคะ จะดอกใหญ่นะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นที่เราใช้ทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ แล้วให้เพื่อนๆรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ เอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบน เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ แล้วล้วงเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ นำเหรียญมาวางเสร็จแล้วก็ให้พับริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมานะคะ เส้นสั้นด้านบน พับลงมาด้านล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มทำเส้นสั้นด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ แล้วพับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จับนะคะ จับตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ริบบิ้นที่มีเนื้อแข็งนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันนะคะ ดันริบบิ้นตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ ถัดจากเส้นที่สองเลย เส้นสั้นนะคะ เราจะทำเส้นสั้นทั้งสี่เส้นก่อนนะคะ เส้นที่สามตรงนี้ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ นี่ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้ เส้นที่สี่นะคะ เราก็พับมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ปลายริบบิ้นเขาก็จะโผล่ออกตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ทั้งสี่กลีบนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นยาวนะคะ เขาจะอยู่ด้านล่างแบบนี้ จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เรามาเก็บตรงนี้ค่ะ เก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะพับตรงนี้ลงมาค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ พับเส้นด้านบนลงมาแบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆทำเส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ โค้งลักษณะนี้ค่ะ สอดใต้ตรงนี้เลย ใต้เส้นที่เราพับลงเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะโผล่ออกระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆดึงค่ะ ดันนะคะ แบบนี้ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้ค่ะ แล้วก็พับเส้นนี้ลงมา ทำเส้นนี้ พับริบบิ้นค่ะ สอดตรงนี้เลย ใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ดันนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังได้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ เส้นนี้เราก็พับเส้นนี้ลงมา เส้นนี้นะคะ เราก็พับริบบิ้นค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะไล่ดึงทั้งสี่เส้นนะคะไล่ดึงให้กระชับนะคะค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้ฐานด้านล่างแบบนี้นะคะด้านล่างก็สวยนะคะ แบบนี้เลยจากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมานะคะพลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เราจะทำเส้นยาวนะคะเส้นยาวด้านบนตรงนี้ค่ะเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะแล้วก็ พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งลักษณะนี้นะคะแล้วสอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ดันนะคะใช้นิ้วชี้เราดันแล้วก็ดึงนะคะลักษณะนี้ค่ะเราจะได้กลีบลักษณะนี้เส้นที่สองนะคะเส้นนี้เราก็ทำเหมือนเดิมพับริบบิ้นหนึ่งครั้ง พับอีกหนึ่งครั้งนะคะนำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะเราก็ดันขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดันกลีบไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะพับริบบิ้นหนึ่งครั้งพับอีกหนึ่งครั้งค่ะสอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่ สี่นะคะเส้นนี้แล้วก็พับเส้นนี้ไว้ก่อนนะคะแบบนี้ค่ะเส้นที่สี่อยู่ตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะแล้วก็ ดันริบบิ้นตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ดันกลีบนะคะไปแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ ให้เพื่อนๆดันดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะมาทำเกสรนะคะเกสรด้านในนะคะตรงนี้ ตรงนี้เลยแล้วก็ จับริบบิ้นนะคะขึ้นมาซ้อนกันสี่เส้นนะคะเพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะเส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นนะคะทับกันด้านบนแบบนี้นะคะสี่เส้นเลย ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมานะคะ มือซ้ายช่วยหมุนช่วยประคองนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงมุมตรงนี้นะคะ ให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เวลาเราหมุนเกสรนะคะ เกสรเขาจะได้ไม่เด้งนะคะ ดึงค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดเบาๆนะคะ ไม่กดแรงนะคะ ตรงนี้เขาจะยับนะคะ ให้เพื่อนๆหมุนสักหนึ่งรอบก็พอนะคะ แบบนี้หนึ่งรอบหรือรอบครึ่งก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดลงนะคะ ดึงตึงๆนะคะ จากนั้นเพื่อนๆปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ออกมานะคะ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ จับให้ถนัดนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้แล้วก็สอดตรงนี้เลย ช่องตรงนี้นะคะ ตรงมุมตรงนี้เลยนะคะ สอดแบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ระหว่างกลีบตรงนี้เลย ระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ แล้วก็ทำเส้นที่สอง แล้วก็ปล่อยริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนออกมา ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวนะคะ เส้นที่ยังไม่ทำนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ มุมตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะ เป็นริบบิ้นเนื้ออ่อน แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะโผล่ตรงนี้ระหว่างกลีบเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกลีบตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้เลย กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำนะคะ เส้นยาวนะคะ เราจะทำเส้นยาวด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็จะพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆมาสอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้ามตรงนี้มา มาสอดตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ใต้เส้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ดึงหลวมไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้นะคะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ใต้กลีบแรกที่เราทำนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เวลาริบบิ้นโผล่ออกมานะคะ จะได้ไม่ติดตรงนี้นะคะ แบบนี้เราก็ดึงรวมไว้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นไปด้านหลัง พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้เลย ด้านหน้าของกลีบที่หนึ่งนะคะ ที่เราทำไปเมื่อกี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย ด้านในตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเขาจะมาชนกับตรงนี้นะคะ เราถึงยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราก็เลยยังไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้ ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆไล่ดึงเลยค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เราจะดึงตรงนี้นะคะ ดึง แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันไว้ แล้วก็ดึงตรงนี้ค่ะ ดึงกลีบเขาตั้งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จัดกลีบนะคะ ดึงตรงนี้นะคะ ดันไว้นะคะ แล้วก็ดึงกลีบนะคะ ดึงกลีบเขาตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนๆไม่ดึงแรงนะคะ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็จับกลีบเขาลงมานะคะ ดึงตรงนี้ค่ะ ดึงตรงนี้ ดันไว้ แล้วก็ดึงเส้นตรงนี้ค่ะ ให้กลีบเขาโค้งๆขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ดึงเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ดันไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ จับกลีบเขาลงมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลย ประมาณนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำเป็นทำคล่องแล้วเพื่อนๆก็ลดความยาวริบบิ้นลงมาได้นะคะ อันนี้แอดก็จะตัดเผื่อนะคะ ตัดเผื่อริบบิ้น ตัดเผื่อเพื่อนๆที่ฝึกทำนะคะ แล้วก็จับตะแคงนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัดนะคะ ให้ชิดนะคะ ด้านในแบบนี้ค่ะ ตัดเส้นยาวก่อนนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็ตัดเส้นสั้นด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบสวยๆนะคะ ดอกใหญ่ๆน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ